อ้าวสวัสดีนะครับผม นี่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 เดี๋ยวจะมาอัปเดตลูกนกเป็ดน้ำครับ จากคลิปก่อนนะครับ มีสามตัวครับ หลังจากที่อัดคลิปเสร็จนะครับ ก็ได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้คือเป็นสี่ตัวแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ พาไปในกรงในพื้นที่ที่เราจะให้เขาอยู่นะครับ จะให้เขา อาศัยพักก่อนนะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปครับ เราได้เตรียม ที่ไว้ให้แล้ว ไป ไอตัวน้อย ไอตัวเล็กตัวน้อย อืมไอตัวเล็กตัวน้อย ลูกนกเป็ดน้ำ มันก็ มันมันเหมือนลูกเป็ดนี่แหละครับ แต่มัน สีมันไม่ใช่สีเหลือง ไม่ใช่สีขาว เนี่ยครับ คือตอนนี้เราเราเราเตรียมกรงไว้สำหรับลูกนกเป็ดน้ำ สี่ตัวนี้แล้วนะครับ ก็อันนี้มันเป็นกรงกรงหมานะครับ แล้วก็เราได้เอาตะข่าย ตะข่ายตะข่ายกรงไก่ ตะข่ายกรงนก ที่ตาถี่ๆนะฮะแค่ประมาณนิ้วชี้ก็เข้าไม่ได้ประมาณนิ้วก้อยครับ เอามาคุมหมดเลย เอามาคุมทั้งหมด ของกรงนะครับ แล้วก็ได้นำ ฟาง นะครับนี่นี่นี่นำฟาง ทั้งแห้งและสดนะฮะต้นหญ้า มาใส่ไว้แล้วก็มีน้ำครับ ในส่วนของอาหารเนี่ยเขาว่า จะมีเป็นพวก กุ้ง นะฮะ หรือไม่ก็ปลาตัวเล็กๆอะครับที่เขาจะกินได้แต่ยังไงเดี๋ยวผมจะหาอีกทีนึงอาจจะหาอาหารสำเร็จรูปเข้ามาก่อน นี่ นี่ครับ นี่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 เขาอยู่นี่แล้ว นะครับ อันนี้ก็ใส่น้ำไว้มีหญ้า นี่ นี่ออกแล้ว สี่ตัวครับ นี่เลย ตอนนี้คืออยู่ในนั่นเลยครับ ในพง ในพงหญ้านะครับ ในตัวหญ้าที่เราได้ทำที่เราได้เตรียมไว้นะครับ มีทั้งหญ้าสดแล้วก็หญ้าแห้งครับ ให้มันคล้ายๆธรรมชาติหน่อย ปิดก่อน เพราะเขาวิ่งกันเร็วครับ อันนี้มัน อันนี้กรงนี้ผมตั้งอยู่ใต้ต้นมะยมนะครับ นี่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 เขาอยู่นี่กัน เขาอยู่นี่กัน อยู่ในกรงนะ เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่โดดหนี นี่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 โดดหนี ไปแล้วไปด้านโน้นแล้วครับ เห็นไหม เขาอยู่ตรงโน้นกัน นะครับ โน้นอยู่มุมโน้นเลยกลัวคน นะค่อยๆเดินแล้ว ค่อยๆเดินแล้ว น่ารักโคตร ค่อยเดินค่อยๆเดิน น่ารักอะ่ะ คือเขาก็ยังไม่คุ้นสถานที่นะครับ อืม ไปหลบเข้าไปหลบในพงไปแล้ว นี่ครับ ก็เดี๋ยว เอ่อ ผมก็จะให้เขา อยู่ใน กรงในที่ที่เราเตรียมไว้ให้เขาเนี่ยนะครับ ก็จะมีหญ้าแห้ง มี เอ่อ ในส่วนของหญ้า หญ้าแห้ง หญ้าสด แล้วก็น้ำครับ อาหารเดี๋ยวผมจะลองหาดูแล้วเอามาใส่ให้นะครับ ก็จะให้เขาอยู่ ในนี้แหละ เพราะว่า คือถ้าปล่อยไว้ด้านนอกเนี่ย คือถ้าเขาหลบหลีกเจ้าหมีได้เร็ว เจ้า เจ้าหมาผมครับ ได้เร็วมันก็จะ เอ่อ ก็ดีไป แต่นี่คือผมกลัวเขาไม่ทันไอ้หมีอ่ะ ผมก็เลยต้องเก็บ เนี่ยครับ แล้วก็เอามาไว้ที่นี่ อ่า เขาก็อยากออกเนาะ นะครับ โคตรจะน่ารักก็ ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ใคร ชอบใครอยากติดตามลูกนกเป็ดน้ำ ชุดนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะครับ ขอให้อยู่รอดปลอดภัยโอเคนะครับผมสวัสดีครับ